สวัสดีจ้ายายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมากินตำซั่วขนมจีนนะคะ ใส่มะละกอใส่แครอทเฮานี่แหละค่ะ ใส่หมูยอค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ มามาจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั่วค่ะ ใส่ถั่วงอกนำด้วยค่ะ เพิ่มความแบบว่ากรอบๆนะคะ ถั่วงอกเฮาบ่ต้องลวกค่ะ แล้วก็ใส่ใบผักชีเลื่อยเฮานะคะผักชีจีนเฮานี่แหละค่ะ มามาจ้าพี่น้องจ้านะคะ มากินตำซั่วบ้านยายหนูนะคะคุณนะพี่น้องเต็มจานบักใหญ่ค่ะแซ่บๆนัวๆค่ะ กินแบบแซ่บอีหลีพี่น้องนะคะ มีความแบบว่ากลมกล่อมค่ะบ่ค่อยเผ็ดปานใดนะคะ แบบว่าแซ่บนัวค่ะยายบ่ใส่เผ็ดนะคะ พี่น้องมามาจ้ามากินตำซั่วบ้านยายหนูจ้าได้อค่ะ พี่น้องจ้านะคะแซ่บแซ่บนัวนัวๆนำกันค่ะ หมูยอกะแซ่บแซ่บค่ะหมูยอแผ่นใหญ่ๆหนาๆนะคะ ลวกใส่ค่ะพี่น้อง มามาจ้าทุกคนมากินตำซั่วบ้านยายหนูจ้าด้วยค่ะมื้อนี้ก็ได้นะคะแซ่บแซ่บยั่วยั่วๆค่ะ คิดอยากค่ะพี่น้องคันอยากนะมันก็แซ่บค่ะนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องที่บ่ได้นั่งกินกับพี่กับน้องนะคะยายเห็นถ่ายให้เบิ่งนะคะ พี่น้องจ๋านี่แหละค่ะ คือยายกินแนวนี้แหละค่ะ ช่วงนี้ยายพยายามสิลดน้ำหนักค่ะ พี่น้องยายสิบ่ค่อยกินพวกกับข้าวหลายอย่างนะคะ กินแค่นี้แหละค่ะ น้ำหนักสิได้ลดค่ะ เพราะว่ายายมีโรคประจำตัวเนี่ยนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ กินหลายมันสิเป็นแบบว่าแน่นท้องนะนะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดนะคะยายก็บ่ทันได้ไปตรวจเบิ่งเพียงแต่ว่าซื้อยามากินค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเป็นกรดไหลย้อนว่าซั่นกินหลายๆแล้วมันสิดันดันดันขึ้นมาท้องยายนี่มันสิอองปองอยู่นะคะ พี่น้องจ๋านะคะ นี่แหละค่ะยายสิพยายามลดน้ำหนักค่ะพี่น้องมามาจ้ะมากินตำซั่วบ้านยายหนูจ้าเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละค่ะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินตำซั่วบ้านยายหนูค่ะยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ยายในเด้อค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ